มีรถรุ่นใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ผลงานล่าสุดของ MHC คันนี้นะฮะให้ชื่อว่าอะไรครับ
รุ่นนี้ชื่อรุ่นคาตอสค่ะ
เรียกว่าเป็นคู่แฝดกับเบต้าได้ไหมครับ
อันนี้เป็นคู่แฝดกับเบต้าไหมก็ถ้าถามว่าน่าจะเป็นคู่แฝดกับทางอัลฟามากกว่าค่ะ
รีโวอัลฟา
ใช่ค่ะ
นะที่ออกมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ
เป็น Next-Gen Ranger 4 ประตู
สี่ประตูค่ะ
นะครับทำไมถึงคิดที่จะทำรุ่น 4 ประตูออกมาครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าสี่ประตูอะค่ะยังตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มอยู่ที่เขามีครอบครัวมากกว่าสองคนอาจจะมีลูกอีกสองคนหรือคนเดียวแต่ว่ายังต้องการความปลอดภัยให้กับลูกตัวเองเพราะว่าหนึ่งอะค่ะลูกค้าบางคนเขายังรู้สึกว่าการนั่งตรงตัวรถจริงๆอะมันปลอดภัยกว่าการนั่งตัวบ้านข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ
สวยมากเลยตอนแรกก็คิดอยู่ว่าตอนที่มานะครับว่าจะคุยอะไรดีแต่พอเห็นตัวรถสวยแบบนี้แล้วก็ ตอนนี้เริ่มมีอะไรให้คุยแล้วนะครับ
อ่าค่ะ
เมื่อกี้ถามข้อมูลไปบ้างแล้วนะครับก็จะมีรายละเอียดที่ไม่ได้เหมือนตัวรุ่นตอนเดียวซะทีเดียวนะครับตัวตู้เนี่ยอาจจะดูคล้ายๆแต่ก็จะมีการปรับเรื่องของระยะปรับรูปแบบให้เข้ากับรุ่น4ประตู
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ในรุ่น4ประตูนี้ก็ยังเหมือนเดิมที่ทาง MHC จะไม่มีการยืดแชสซี
ใช่ค่ะยังอยู่บนแชสซีเดิมแต่เราทำเป็นตัวเสริมเราอาจจะเรียกกันว่า subframe มันก็คือตัวแชสซีเทียมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นตัวรถความยาวเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับตัวรถที่ออกจากโรงงานเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ มองจากด้านท้ายนะไฟท้ายเดิมยังอยู่เลย
ไฟท้ายเดิมอยู่ยังคงโลโก้ท้ายเดิมอยู่
พูดถึงมิติตัวรถหน่อยความยาวเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่
คันนี้ค่ะสูงอยู่ที่3เมตรเท่าเดิมตามระยะมาตรฐานขนส่งกำหนดส่วนความยาวของตัวรถอะค่ะยาวอยู่ที่ 5.5 เมตรค่ะ ส่วนความกว้างก็กว้างอยู่ที่2เมตรก็ยังคงความเหมือนเดิมแต่ด้วยความที่ตัวรถเองอะค่ะหรือดีไซน์เองมันทำให้ดูกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะ
ครับคันนี้เรียกว่าเป็นรุ่น4ประตูคันที่2นะ
อ่ะใช่ค่ะคันที่2 ค่ะ
ที่ทาง MHC ทำออกมา
ใช่ค่ะ
คันแรกจะเป็นตัว Revo
รีโวอัลฟาหรือบางคนอาจจะรู้จักรถแดงเชียงใหม่บางคนก็ตั้งชื่อให้
ใช่ใช่ ครับครับตอนนั้นนี่เป็นที่พูดถึงมากนะครับหลายๆคนก็จะแซวๆกัน
ใช่ค่ะ
นะว่าเหมือนรถแดงเชียงใหม่ทีนี้ถ้าเทียบกันในรุ่น4ประตูด้วยกันถ้าเทียบกับ Revo ตอนนั้น
ค่ะ
นะครับ Next Gen Ranger รุ่นนี้รุ่น4ประตูเนี่ยจะยาวกว่า
ยาวกว่าค่ะด้วย wheelbase ของตัวรถเองทั้งของตัวโตโยต้ากับตัวฟอร์ดเองก็แตกต่างกันอยู่แล้วตัวโตโยต้ามันอยู่ที่3,000ส่วนตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ3,000 3,200กว่าๆค่ะ
แล้วช่วงล่างมีทำอะไรให้บ้างครับ
ช่วงล่างก็มีปรับปรุงเพิ่มความนิ่มนวลให้มากขึ้นเพราะว่าช่วงล่างเดิมเขามาก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเรามาออกแบบให้สำหรับตัวไม่ว่าจะเป็นตัว monotube หรือตัวแหนบเองอะสามารถรองรับน้ำหนักในระยะนานๆได้มากขึ้นแล้วก็ การขับขี่ไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวเฟอร์นิเจอร์ด้านหลังอาจจะตัวช่วงล่างตัวนี้ค่ะอาจจะไม่ได้ถูกใจใคร100%เพราะว่า การทำช่วงล่างของรถแต่ละคันอะเราไม่ได้คำนึงถึงแค่คันขับขี่อย่างเดียวเราคำนึงถึงตัวบ้านข้างหลังด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับกระจกมองข้างครับทำไมคันนี้นะฮะรุ่น4ประตูเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าไม่มีการเสริมกระจกมองข้างเลย
ตอนแรกอะกังวลมากเรื่องการมองข้าง เพราะว่าหนึ่งจะทำอย่างง่ายๆตัวเบต้าจะเห็นเลยว่าเราจะทำแท่นเสริม
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยเอามาลองแกะดูว่าทำแท่นเสริมสามารถขยายได้ไหมสรุปว่าสายไฟที่ให้มามันไม่สามารถขยายได้เราก็ไปซื้อ option เสริมมาทุกอย่างพอถึงเวลา testing จริงอ๋อตัวนี้ก็ใช้ได้เพราะว่าตัว body มันไม่ได้แบบกว้างออกมาเกินที่ระยะจะมองเห็น
ครับ
ก็คือยังขับขี่ได้ปกติเหมือนเดิมก็เลยยังคงความเป็นตัวเดิมอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เหรอฮะโหนี่ไม่ได้เสริมเลยนะฮะไม่ต้องเสริมเลย
ไม่ได้เสริมใช่ค่ะหนึ่งคือเราไม่อยากเสริมไม่อยากติดอันใหม่เพราะว่าเราอยากคงตัว blind spot ของตัวรถไว้ให้ได้เหมือนเดิม
ส่วนหัวของตัวตู้นะฮะดูยาวมาก นะฮะ
ใช่ค่ะ
ยาวมาด้านหน้าเนี่ยก็จะเสมอขอบกระจกบังลมหน้าด้านล่างเลย
ใช่ค่ะ
และถ้าใครสังเกตนะครับตัวตู้ ในรุ่น4ประตู
ด้านหลัง
ประตูทางเข้าจะอยู่ด้านท้าย
ใช่
เป็นข้อจำกัดของรุ่น4ประตูหรือเปล่าครับ
หนึ่งมันก็คือข้อจำกัดของตัว4ประตูด้วยค่ะว่าถ้าขึ้นด้านท้ายพื้นที่ใช้สอยภายในจะได้เยอะขึ้นแต่ถ้าขึ้นด้านข้างพื้นที่ใช้สอยข้างในมันก็จะแคบลงด้วยพื้นที่ตัวตู้ข้างหลังมันมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากเพราะเราไม่ได้ตัดต่อชัสซีหรือว่าเสริมชัสซีให้มันยาวออกไปค่ะ
ถ้าดูตัวตู้ด้านข้างเนี่ยนะฮะเนี่ยด้านข้างคุณออมเนี่ย
ใช่ลองดูได้เลยค่ะ
จะเห็นว่า ระยะไม่ได้เยอะมาก
ใช่
ถ้าเอาบานประตูมาใส่อีกเนี่ยนะฮะเวลาออกแบบ layout ภายในเนี่ยอาจจะไม่ลงตัวเท่าไหร่
ใช่ค่ะมันอาจจะขัดกับความเป็นจริงสำหรับลูกค้าที่ใช้รถมอเตอร์โฮมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ใช้รถบ้านหรือมอเตอร์โฮมเนี่ยจะรู้สึกว่ารถบ้านต้องขึ้นด้านข้างไม่ใช่ขึ้นด้านท้าย
ข้างนี้นะฮะ ตำแหน่งต่างๆของอุปกรณ์เนี่ยดูโล่งๆจังเลยมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันค่ะ
ครับ
ยังคงตัวเดิมที่สามารถถึงปั๊มแล้วก็เปิดตัวฝาถังน้ำมันได้ก็คือถึงปุ๊บเด็กปั๊มสามารถเติมน้ำมันได้เลย
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีตัวหน้าต่างเหมือนเดิมมีไฟด้านข้างรถให้ดวงใหญ่กว่าเดิมค่ะจะสว่างมากกว่าไอ้ดวงเล็ก2ดวงของตัวเบต้า
ครับ
แล้วก็จะมีตัวอันนี้ค่ะเป็นตัวช่องระบายอากาศของตู้เย็นตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว ชุดอาบน้ำนอกรถแล้วก็จะมีออนนิ่งค่ะ ไฟเรายังคงไฟเดิมของตัว Ford อยู่เหมือนเดิมเรายังคงตัว กล้องถอยหลังของ Ford ไว้เหมือนเดิมยังคงตัว ตัวนี้ไว้เหมือนเดิมกันชนยังคงอยู่เหมือนเดิมกันชนเดิมแต่ว่าเราแค่มาขยายพื้นที่ตรงนี้
อืม
ให้มันรับกับตัว body
ครับเอ๊ะทำไมคนออกแบบเขาเลือกที่จะใช้ไฟท้ายเดิมครับ
หนึ่ง เลยคือว่าเรายังอยากคงฟังก์ชันต่างๆของตัว Ford ไว้ได้ให้ได้เหมือนเดิมค่ะ
ฟังก์ชันที่ว่าคืออะไรฮะ
อย่างเช่นตัว blind spot กล้อง 360 ที่เวลาเราถอยเราสามารถเห็นรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ โจทย์ของเราเลยคือว่าเอา 4 ประตูมาทำแต่ทำยังไงก็ได้ให้เรายังคงฟังก์ชันต่างๆไว้ ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่ได้ติดปัญหาอะไร ข้างหลังค่ะก็จะมีเป็นตัวเสียบปลั๊กไฟ power 220 โวลต์ของไฟบ้าน
อยู่ด้านหลังตรงนี้นะ
ด้านหลังค่ะมี
ครับ
emergency charge ก็คือจะเป็นตัว EV charge
ผมมี EV ชาร์จ
สามารถ ใช่ค่ะ สามารถเอาไปชาร์จตาม EV station ตามปั๊มต่างๆได้ แต่ว่าอันเนี้ยแนะนำให้ใช้ในเคสแค่ emergency อย่างเดียว
ใช้ฉุกเฉินจริงๆ
จริงๆ
ไฟจะหมดแล้วนะฮะ
ใช่แบบไฟจะหมดแล้วแต่ต้องการใช้ไฟในพื้นที่ข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าแสงหมดแล้วหรือวันนั้นอาจจะบางคันมันมี option ที่จะติดโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์อาจจะชาร์จไฟไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยมี EV ชาร์จให้เป็น option เสริม
เปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ค่ะ
หัวชาร์จจะเป็นแบบไหนครับ
เป็นแบบนี้เลยค่ะ
เป็นแบบนี้นะครับ บันไดจะเหมือนกับเบต้าไทบี
บันไดท้าย เหมือนเดิมค่ะ Type B เหมือนเดิมเลย ไว้สำหรับขึ้นไปนั่งข้างบนหรือว่า สำหรับไว้สำหรับตัวช่างของทางบริษัทเองขึ้นไป maintenance เผื่อแบบมีอุบัติเหตุได้บนหลังคา หรือว่าแอร์อาจจะมีปัญหาขึ้นไป maintenance ได้
ครับ
หรือว่าสำหรับลูกค้าก็อาจจะขึ้นไปนั่งชมวิวข้างบนบรรยากาศดีๆ ก็สามารถขึ้นไปได้เหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวช่องเก็บสิ่งปฏิกูลค่ะ หลักๆเลยอะค่ะ เราอะจะให้ลูกเราจะเป็นคงฟังก์ชันเดิมให้กับรถทุกคันก็คือเป็น cassette box ให้ลูกค้า แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ารู้สึกว่าไม่ได้อยากยกใบเดนทิ้ง อยากได้แบบง่ายๆ คือปล่อยของเสีย มีทั้ง black tank grey tank อันนั้นก็เป็น option เสริมได้
อืมครับ
ใช่แต่ว่าถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เราก็สามารถติดตั้งให้ได้ค่ะ ถังน้ำดีน้ำเสียคันนี้อยู่ที่ประมาณน้ำดีอยู่ที่ 80 ลิตรค่ะ น้ำเสียอยู่ที่ 60 ลิตรค่ะ
อืมครับ ก็ตามพื้นที่นะใช่ไหม
ตามพื้นที่แต่ว่าถามว่าถ้าลูกค้าอยากเพิ่มอย่างเงี้ย
<laughs> ตามพื้นที่
เราก็สามารถจัดสรรปันส่วนแล้วก็เพิ่มให้ได้
ยังพอที่จะปรับได้
ยังพอที่จะปรับได้ค่ะ
อ๋อครับอันนี้ลองมาคุยดูนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่น่าจะจำกัดอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะจำกัดอยู่เหมือนกัน
นะครับ
แต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆก็สามารถ จัดสรรปันส่วนให้ได้
พอผมขึ้นมานะครับในรุ่นที่เป็นประตูท้ายแบบนี้พอเข้ามาแล้ว พื้นที่ถือว่าไม่ได้คับแคบเลยนะพื้นที่ใช้สอยถือว่าลงตัวมากและรู้สึกแบบโอ้โหที่นอนด้านบนเนี่ยกว้างมากและลึกมากนะครับระยะเท่าไหร่ครับ
ถ้าลึกจริงๆค่ะ มันจะเท่ากับทุกคันเลยค่ะ มันมองเหมือนกว้างใช่ไหมคะ จริงๆมันลึกอยู่ที่ 2 เมตรเหมือนเดิม
ไอตัวเบต้าก็2 เมตรเหรอฮะ
ใช่ตัวเบต้า2 เมตร แต่ว่าเหมือนมันเป็นมุมมองด้วยค่ะ ลึกอยู่ อันเนี้ยลึกอยู่ที่ 2 เมตร แต่อันเนี้ยกว้างกว่าเบต้าขึ้นมาประมาณ 5 เซนก็คือตรงเนี้ยมันจะกว้างอยู่ที่ 190 ค่ะ เพราะว่าอันนี้ที่นอนมันอยู่บนที่นั่งของตัว double cab
อยู่บนหัวเก๋งเลย
ใช่ แต่ว่าของเบต้ามันจะกระเถิบมานิดนึง มันก็จะกินพื้นที่มาประมาณขนาดนี้ทำให้มุมมองการมองอ่ะ มันจะดูแตกต่างกัน
มีช่องเปิดนะครับให้
ให้สามารถเดินได้
เข้าออกได้
เข้าออกได้ค่ะ แต่ว่าคือว่าถ้าสมมติว่าปิดอ่ะ มันก็ได้นะคะ มันก็เดินเข้าออกได้แต่ว่ามุดเอา แต่คนนั่งตรงเนี้ยก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึง
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยคือตรง double cab ข้างหลังอ่ะ ตรงเนี้ยเรามีการยก step ขึ้นมานิดนึง พื้นตรงเนี้ยค่ะง่ายๆเลยว่าปกติเบาะใน double cab อะค่ะ มันจะเป็นแถวยาวนั่งได้3ที่นั่ง แต่อันเนี้ยค่ะเบาะเราอะออกแบบมาใหม่สำหรับ นั่งได้2ที่นั่ง แต่ว่าเบาะตัวเนี้ยค่ะ สามารถใส่คาร์ซีทเด็กได้
อ๋อเป็นเบาะแยก
ใช่เป็นเบาะแยก ปกติ double cab เราจะเห็นเลย ทุกรุ่นจะไม่มีเบาะแยก
ครับ
จะเป็นเบาะ3ต่อ3ที่นั่ง แต่เนี่ยเราแยกเพื่อให้สามารถคนเดินเข้าเดินออกได้ แต่ว่าถ้าลูกค้าบางคนไม่ต้องการว่าให้มันเป็นเบาะแยกอยากให้เป็น3เป็นแถวเดียวยาวๆก็สามารถทำได้ค่ะ อันนั้นก็กลายเป็นว่าเราต้องเดินเข้าด้านท้ายก็จะคือจะเดินเข้าออกลำบากขึ้น
หรือว่าถ้าจะเข้าออกทางนี้จริงๆก็อาจจะลำบากนิดนึง
ใช่ค่ะ แต่อันเนี้ยเราทำมาตอบโจทย์สำหรับบางคนที่แบบต้องใส่การใส่คาร์ซีทของเด็กด้วย
อ๋อ
แล้วก็เดินเข้าเดินออกตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
โอ้แต่แบบนี้น่าจะสะดวกกว่า
สะดวกกว่าเยอะแล้วเราก็เลยทำปูพื้นไม้ปิดในพื้นที่ตรงนี้เพื่อเดินเดินได้ง่ายขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
ครับโอ้แบบนี้ดูสวยดีด้วยนะฮะ <laughs> เป็นสี่ที่นั่งแบบแยกกัน
ใช่ค่ะ
นะครับปรับเบาะได้อิสระข้างบนก็จะโปร่งมากนะครับ
โปร่งมากค่ะ
มีช่องแสงอยู่สองฝั่งเลย
มีเป็นหน้าต่างบานใหญ่ มันก็จะทำให้พื้นที่การนอนมันดูสบายขึ้น จากเมื่อก่อนที่มันจะเป็นหน้าต่างบานเล็กสามารถเปิดได้ แล้วก็มีมุ้งลวดมีม่านกันแดด อันนั้นมันจะเป็นหน้าต่างบานเล็กแบบ300คูณ500ซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะรู้สึกอึดอัด
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ เราทำเป็นหน้าต่างให้เลย1บาน แต่ว่าไม่สามารถเปิดได้ แต่ว่าเพื่อเพิ่มความเวลามองอาจจะดูวิวด้านนอกได้สบายขึ้น
อืม
หรือแบบแสงเข้าอะไรเงี้ยมันดูโปร่งแล้วก็ดูไม่อึดอัดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับมีปลั๊กให้ใช้งาน
มีปลั๊กให้ใช้งานค่ะ USB Type C แล้วก็เสียบใช้ไฟ 220 ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซฟาค่ะ สามารถนั่งได้ 2 หรือไม่ก็อาจจะเป็นฝั่งละ2อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะกว้างขึ้นกว่าปกติ
แล้วความลึกเนี่ยความกว้างของตัวที่นั่งเนี่ย
ช่วงนี้ใช่ไหมคะเมตรหนึ่งค่ะ
ครับ 1 เมตรพอดี
เหมือนเมตรพอดี
อืม
ส่วนนี้ก็190ก็นอนได้
1 เมตรพอดีก็ประมาณที่นอน3 ฟุต3 ฟุตครึ่ง
ใช่ค่ะประมาณ
อ่า ระบบปรับอากาศเป็นแอร์รุ่นไหนครับ
เป็นแอร์รุ่นเดียวกับที่ใส่บนเบต้าอยู่แล้วค่ะ เป็นแอร์สำหรับที่ใช้ในรถบ้านสำหรับใช้ในเมืองร้อน ไม่ได้ใช้สำหรับในเมืองหนาว อย่างง่ายๆค่ะ คนไทยอาจจะรู้จักแบรนด์ Dometic
ครับ
ซึ่งตัว Dometic เองอะค่ะ เขาถูกออกแบบมาสำหรับใช้ในเมืองหนาว เพราะฉะนั้นเวลาการเราใช้ในประเทศไทยอะค่ะ อากาศมันร้อนปุ๊บ มันจะเกิดอาการ condense พอเกิดอาการ condense น้ำมันก็จะหยด แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเขาถูกออกแบบมาสำหรับให้ใช้ในเมืองร้อน เพราะฉะนั้นการเจออากาศที่มัน condense อะหรือว่าแบบมีอากาศร้อนเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ มันก็มีอาการนิดนึง แต่มันไม่ได้เข้าถึงแบบของ domestic ที่เคยเจอ worst case ก็คือแบบน้ำมันหยดเวลาลูกค้าใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเลือกเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเรามากขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าทุกคนต้องติดรุ่นนี้นะคะ หมายถึงว่าถ้าลูกค้าแบบสนใจในตัว domestic หรือมั่นใจในแบรนด์ domestic จริงๆอะค่ะ เราก็สามารถติดตั้งให้ได้ ถ้าลูกค้าต้องการ แต่ว่าถ้ามากับตัวรถอะค่ะ จะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะ 9,500 BTU ก็คือเย็นเพียงพอแอร์ออกสี่ทิศทางค่ะ
ด้านหลังก็จะมีมุมเตรียมอาหารเล็กๆเรียกว่ามุมเตรียมอาหารดีกว่า
ใช่ค่ะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆโซนมินิบาร์ มีตู้เย็น มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีไมโครเวฟ มีลิ้นชักเก็บของหรือว่าตู้เก็บของ ตรงนี้สามารถเก็บได้ทั้งของแล้วก็เก็บเสื้อผ้าแขวนได้ มีราวแขวนให้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่องเก็บของอีกหนึ่งจุดที่มีพื้นที่ให้เก็บพอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะ แบบลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ได้เอาซิงค์ตรงนี้ก็สามารถวางของได้อีก
โตหัวเตาในรถเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะแต่ถ้ามีอ่างล้างมือเนี่ยติดไว้สักนิดหนึ่งผมว่าสะดวกดี
ใช่ค่ะ ไว้ล้างมือ
นะฮะ
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำนี่ทั้งขนาดและรูปทรงน่าจะเหมือนกับเบต้าไทบีหรือเปล่าฮะ
เหมือนกับเบต้าไทบีค่ะ
ระบบไฟคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คันนี้จะเป็นระบบไฟแบตเตอรี่ลิเธียมเหมือนเดิมค่ะ ก็อยู่ที่ 15 กิโลวัตต์ DC อยู่ที่ 48 โวลต์ค่ะ
ครับเป็นแบตลิเธียม 15 กิโลวัตต์
ใช่ค่ะ
นะครับ DC 48 โวลต์มีแผงโซลาร์เซลล์ให้เลยไหมครับ
มีให้ค่ะเป็น option สำหรับลูกค้าว่าแบบอยากติดตั้งไหม หรือว่าบางคนอาจจะมองว่า 15 กิโลวัตต์ก็พออยู่แล้ว หรือว่าบางคนอยากแบบรู้สึกว่าฉันจะไปหลาย ๆ วัน แล้วคิดว่าไปในพื้นที่ที่ไม่มีเสียบไฟได้ก็สามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้ค่ะ
ติดตั้งเพิ่มได้
เพิ่มได้
นะฮะถ้าจะติดตั้งจริงๆถ้าใครอยากจะติดตั้งนะครับ ด้านบนหลังคาเนี่ยพื้นที่ด้านบนเนี่ยสามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้ขนาดเท่าไหร่ครับ
มันจะเป็น 2 แผงค่ะ รวมกันอยู่ที่ 320 วัตต์ค่ะ
แผงละ160 วัตต์ 2 แผง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ